เจอคนเหรอ
ไม่มีอะพูดไปแล้วล่ะ
เอ้าโอ้นี่มันมีคน <laughs> จะขวางทำไมไปกัน พันมาแกล้งเบสอะพัน
นะมึงดูเฟนว่ามาสมควรโดน damage ไหม
หนึ่งเคลียร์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 
เกมนี้แม่ง body block โคตรง่ายอะ แน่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  อ่ะเรียบร้อย
ไอ้ต้นตี
ยืนขวางนานเกิน
เหี้ย
ไอ้กระทุ้งตายเลย
เสียงตายหมด
ไอ้ต้นตี
เสียงมันอะ
เสียงตาย
โอ้ยแม่งอ่ะโอ้คือแบบเพื่อนบังถึงขนาดต้องเอาชีวิตเราเลยเหรอไอ้เหี้ยดูดี
ก็แหงอยู่ละ ยืนขวางซะขนาดนั้น
ไม่มีใครโทษกูไม่มีใครโทษกูสักคนนะเหี้ยกูมึงผิดเพราะมึงบาง
ยืนขวาง
เสียงตายแม่ง
เสียงตายโคตรห่า
มาจริงจังจริงจังเฮ้ย
เป็นเหี้ยมันฮือฮือ
ไปดูซ้ายดิซ้ายมีซ้ายมี
ดันไปดันไปดันไป
เฮ้ยเดินเดินเดิน
เอาหายไปไหนวะ
อ๋อนี่เราจับตัวการได้เนี่ยไอเนี่ยซาเฮีย
เอาไอ้เหี้ยนี้มาวะหายไปไหนวะไอ้ตัวโดนระเบิด
เออ
เอามันหายไปไหนวะมันคือซาเฮียไม่ใช่เหรอ
แต่ว่าก็มัดแล้ว
มัดไปแล้ว
เขาโต้แล้วว่าไง
มันหล่นลงไป backroom ไหมเนี่ย
เออ
หายไอซาเฮียหาย
ไม่แต่มันอันนี้มันขึ้นติ๊กเขียวแล้ว
เออมันขึ้นแล้ว แน่ได้แล้ว แต่มันหายไปแล้ว มันไปชั้นล่างเหรอวะ
มันอันนี้
ส่งไปจับ
ตกนรกเปล่ามันตกนรกเปล่า
อ๋อตรงนรกเนี่ยมันโดนกระสุนเคลือบน้ำมันหมูเราไง
ทะลุไม่
ตกนรกทันที
โต๊ะไปแล้วมั้ง
เออ
เออติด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 ปืนเอ้ย ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยไม่
ยอมแล้ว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 
ยอมดิวะ
คุยไม่วางว่าสัตว์
อย่าเลยอย่า
เอาปืนหาย
เอาปืน
ปืนหาย
ปืนล่วงอ่ะเมื่อกี้ปืนล่วงไปแล้ว
ใครแย่งเก็บอ่ะ ใครแย่งเก็บอ่ะ
ไม่ได้เก็บปืนอ่ะแล้วปืนหายไปไหนวะเนี่ย
เหี้ยปืนหาย
ปืนมันล่วงลงแมปเลยเมื่อกี้
ปืนมัน backroom ไอ้เหี้ยเอา
อ่ะนี่มีคนเก็บวะนี่เนี่ยปืนใครเนี่ย
ไม่ใช่นี่ปืนพก
จ้า
ดูดิ
ว่าไงก็ S ว่ะ
เอบวกหรือเปล่า
ขอเอเธอร์
S อยู่แล้ว ไม่อยากเล่นใหม่ละ เอ้า
ปืน
ไอ้เหี้ยมันล่วงลงแบบอ่ะ
เอาไงเนี่ย
เก็บได้รีบเก็บมันจะล่วงลงแบบ